ทุกคนคิดว่าในนี้มีอะไรคะ เฉลยมีคาเฟ่แต่ <laughs> และนี่นะคะคือคาเฟ่ที่ชื่อว่าธรรมดาแสนพิเศษ เขาแอบซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะที่ชื่อว่าสายฝนอพาร์ตเมนต์คือน้องมาเพราะว่าเขาบอกว่าเค้กกล้วยหอมคาราเมล banana cake ที่นี่เด็ดมาก ไปลองกัน ทุกคนแบบร้านน่ารักมาก เหมือนวาร์ปมาแบบอีกที่นึงเลยอีกโลกนึงเลยเดี๋ยวเข้าไปกันจ้ะ บรรยากาศร้านนะคะเขาก็จะเป็นแบบคาเฟ่สไตล์วินเทจนะ ตกแต่งมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก เมื่อกี้นะคะ สั่งเป็นเค้กกล้วยหอมมาชิม ก็คือเขาจะมี 2 แบบนะ เป็น salted caramel กับแบบ original อันนี้ก็คือสั่งมา 2 แบบเลยค่ะทุกคน แต่ส่วนตัวน้องรู้สึกว่าอย่างตัว salted caramel อะยังแบบไม่ได้รู้สึกถึงตัวคาราเมลขนาดนั้น ตัวเค้กเขาจะออกเนี่ยแบบนุ่มๆหน่อย moist moist หน่อย อย่างตัวที่เป็น original อะน้องรู้สึกว่ารสกล้วยมันชัดกว่า ส่วนตัวนะชอบอันนั้นมากกว่า salted caramel นะคะ 80 original 70 จ้า ส่วนตัวร้านนะก็คืออย่างที่บอกอยู่ในสายฝนอพาร์ตเมนต์ด้านปรีดีพนมยงค์พระโขนงนะคะ แล้วก็จะเปิดทุกวัน 10 โมงถึง 1 ทุ่มจ้า